สุ่มกินตามธีมอิโมจิ หมี ไอติม ชุดเอี้ยม ขนมยืดๆปะเนี่ย ยืดๆอ๋อ ไอติมนมหมีออกใหม่อีกแล้ว มาอยู่ในโมจิ ไอศครีมเนสเล่โมจินมหมี เป็นไอติมโมจิรสนมหมีเน้นๆ อร่อยเต็มคำ เนื้อนุ่มละมุนลิ้น มีไส้นมเข้มข้นอยู่ใจกลางไอติมโมจิด้วย หอมนมมาก อร่อยแบบมีมิติ ไอติมโมจิต้องของเนสเล่เท่านั้น เพราะเนสเล่ยืนหนึ่งเรื่องไอติมโมจิ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและแอปพลิเคชันเซเว่นเดลิเวอรี่ 20 บาทเท่านั้น